เราจะเป็นร่มโพร่มไทรพรรคพลังประชารัฐไปยาวๆเลยใช่ไหมคะ
จนผมจะตายอ่ะ
ในฐานะที่เป็นคนกทมเนี่ยคิดว่าปัญหาเร่งด่วนกทมตอนนี้เลยเนี่ยคิดว่ามันเป็นปัญหาอะไรที่เรารู้สึกหงุดหงิดกวนใจ
ก็ยังเรื่องปัญหาผู้ได้รับอุบัติเหตุจากยานพาหนะนะ แล้วก็เรื่องน้ำท่วมน้ำเรื่องการระบายน้ำไม่ทันกับเวลาแต่ฝนตกหนักมามันก็ต้องมันระบายไม่ทัน
ฝนตกน้ำท่วม เราจะเป็นร่มโพร่มไทรพรรคพลังประชารัฐไปยาวๆเลยใช่ไหมคะ
จนผมจะตายอ่ะจนผมจะตายอ่ะจนผมจะตายอ่ะ ทุกคน
แต่ก็มีกระแสข่าวว่า
ทุกคนที่ได้ผู้ว่า
ค่ะมีกระแสข่าวว่าท่านให้สนับสนุนท่านอัศวินนะคะ
ไม่ ผมจะโห ผมจะไปพูดอย่างนั้นได้ไงมันไม่เกี่ยวข้องเพราะว่ามันพรรคพลังประชารัฐไม่ได้เกี่ยวกับแบบ
เขาเลือกได้ป่ะ
พรรคพลังประชารัฐเกี่ยวกับสกอย่างเดียว
คนกทมป่ะ
แบบนี้แสดงว่าสกของพรรคพลังประชารัฐพร้อมทำงานกับผู้ว่าทุกคนใช่ไหมครับ
ทุกคนพร้อมที่ทำงานกับผู้ว่าทุกคน
คือเป็นอิสระในการที่จะสนับสนุนใคร
ท่านคะ
อะไรนะ
ก็คือให้เป็นอิสระ
ฮะ
เป็นอิสระโดยที่ไม่ได้กำหนดว่าต้องของใคร
ก็เราพร้อมจะทำงานกับผู้ว่าทุกคนสก
ท่านคะในฐานะที่เป็นคนกทมเนี่ยคิดว่าปัญหาเร่งด่วนกทมตอนนี้เลยเนี่ยมันควรจะ
อันนี้ต้องไปถามผู้ว่ากทมคนใหม่
หมายถึงเราในฐานะที่ ใช้ชีวิตในกทมไงคะ
อ๋อ
คิดว่ามันเป็นปัญหาอะไรที่เรารู้สึกหงุดหงิดกวนใจ
ก็ยังเรื่องปัญหาผู้ ได้รับอุบัติเหตุจากยานพาหนะนะเพราะว่าเรื่องรถ เรื่องการจราจรน่ะต้องจัดให้ดีขึ้น อันนี้เราก็พยายามทำอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
เพื่อที่จะให้ลดปัญหาเรื่องอุบัติเหตุ นะครับเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องน้ำท่วมน้ำเรื่องการระบายน้ำไม่ทันกับเวลา
ฝนตกน้ำท่วม อืม
แต่ฝนตกหนักมามันก็ต้องมันระบายไม่ทันมันก็ธรรมดานะครับ
อืม
โอเคครับ มีอะไรไหมครับ ไม่มีละ
เพื่อไทยอะครับมีการประกาศเชิญคนเสื้อแดงกลับบ้านนะครับท่านมองยังไงบ้างครับกรณีนี้
ผมไม่มองอ่ะผมไม่รู้เพราะพรรคใครพรรคมัน
ฝ่ายความมั่นคงต้องจับตาความเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทย
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับทุกคนก็ทำงานให้ประชาชน
อีกเรื่องหนึ่งที่พูดกันในห้องประชุมวันนี้ก็คือกลุ่มพี่น้องผู้สูงอายุที่เราต้องดูแลให้ดีที่สุด วันนี้ก็เห็นชอบแผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุระยะที่3 พ.ศ. 66 ถึง 80 เป็นแผนระยะยาว 15 ปีนะครับ มีการประเมินผลปรับแผนทุก 5 ปี ทั้งนี้เพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีหลักประกันที่มั่นคง เป็นพลังร่วมกันพัฒนาสังคมเพราะว่าเขามีประสบการณ์ชีวิต ของเขานะครับมีความเชี่ยวชาญต่างๆในชีวิตของแต่ละท่าน ผมถือว่าก็ยังมีคุณค่าต่อสังคมไทย เพราะนั้นต้องดูแลเขาให้ใช้ชีวิตอย่างดีมีคุณภาพในทุกมิติมีศักดิ์ศรีช่วยเหลือตัวเองได้มีรายได้ที่เพียงพอ เพื่อเป็นการรองรับสังคมสูงวัยในเชิงรุก เพราะว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย ในอีกไม่นานนี้นะเราจะเห็นได้ว่า คนเรามีอายุยืนมากยิ่งขึ้น แล้วก็สถิติการแต่งงานก็ลดลง การมีบุตรก็ลดลง ดูได้จากยอดนักเรียนที่เข้าสู่โรงเรียนชั้นอนุบาลก็น้อยลงนะครับในปัจจุบัน วันนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย เราก็จะต้องทำแผนปฏิบัติการนะที่กำหนดให้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ กรมกิจการผู้สูงอายุภาคเอกชนภาคประชาสังคม ได้ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์อย่างบูรณาการ เรามีแผนย่อยอยู่4แผนนะครับคือเตรียมความพร้อมประชากร ก่อนวัยสูงอายุเช่นการดูแลสุขภาพเงินออมชราภาพ 2. การยกระดับคุณภาพชีวิตเสริมทักษะอาชีพหารายได้ที่เหมาะสมกับศักยภาพ มีความรู้เข้าถึงเท่าทันรู้ทันเทคโนโลยีสมัยใหม่ รับรู้ข่าวสารสำคัญ 3 คือการที่ต้องปฏิรูปกฎหมายและบูรณาการระบบการบริหารเพื่อรองรับสังคมสูงวัย โดยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนดูแลเรื่องการสร้างที่อยู่อาศัยแก่ผู้สูงอายุ จัดสร้างสถานดูแลบำบัดฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุเอกชน ทั้งแบบมีที่พักและแบบบริการถึงบ้านมีศูนย์บริหาร จัดหางานสำหรับผู้สูงอายุเอกชนแผน 4 ก็คือเพิ่มศักยภาพการวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรมรองรับสังคมสูงวัยโดยมีการยกเว้นค่าถ่ายทอดเทคโนโลยีมีสิทธิพิเศษทางภาษีในอุตสาหกรรมเพื่อผู้สูงอายุ เพื่อเร่งสร้างธุรกิจนวัตกรรมเพื่อผู้สูงวัยที่มีเอกชนเป็นผู้ดำเนินการเช่น นวัตกรรมเครื่องช่วยฟังอัจฉริยะ GPS กันหลงแบบพกพาไม้เท้าแห่งอนาคตเหล่านี้เป็นต้นนะครับอีกหลายอย่างด้วยกันสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องเชื่อมโยงระบบฐานข้อมูลผู้สูงอายุจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อใช้ในการกำหนดนโยบายการออกแบบสวัสดิการต่างๆและแนวทางการช่วยเหลือต่างๆเราจะต้องดึงความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะบทบาทของชุมชนให้เข้มแข็ง